โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาว Honor of King หรือ HOK ทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้นะก็จะมาแนะนำฮีโร่ให้เพื่อนๆกันอีกแล้วนะ ซึ่งฮีโร่ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นฮีโร่สาย mage นะที่จัดได้ว่าเก่งมากๆนะสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งมาเริ่มเล่นตัวของเกม HOK ใหม่ๆเราก็ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรเนี่ยผมขอแนะนำให้กับตัวของ Milady เลยนะครับผมก็ตัวของ Milady เนี่ยเป็นตัวละครประเภท mage control นะที่จัดได้ว่าเก่งมากๆแล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากสามารถใช้ไต่ rank ได้ดีมากๆในช่วง rank ต้นๆนะครับก็เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำ skill นะของตัว Milady กันนะว่าตัวของ Milady เนี่ย skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคผมก่อนที่เข้าไปรับชมเนื้อหากันนะก็รบกวนเพื่อนนะฝากกดไลค์นะผมกดแชร์นะกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วผมทำเรียบร้อยกันหมดแล้วเดี๋ยวเราไปที่หน้าโหมดฝึกซ้อมกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าโหมดฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ skill ของ Milady ให้เพื่อนได้รับชมกันนะว่าตัวของ Milady เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับก็มาเริ่มกับ skill ติดตัวของ Milady กันก่อนเลย skill ติดตัวของ Milady นะครับนั่นก็คือเมื่อตัวของ Milady นะครับทำการฆ่านะครับผม minion หรือแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามได้ตัวของ Milady จะทำการ drop หุ่นยนต์ลงมานะครับผมสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะไอหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเสมือนแบบ minion นะครับผมซึ่งสามารถโจมตีศัตรูได้โจมตีป้อมได้แล้วก็สามารถแทงป้อมให้ได้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการนะครับผมโจมตีนะครับสกีป่านี้เพื่อนๆดูนะแล้วเดี๋ยวคอยดูนะพอตัวของกีป่ามันตายนะมันจะมีหุ่นยนต์ลงมานะครับผมนี่แบบนี้ นี่เห็นไหมนี่จะเป็น passive ของตัว Milady นะครับผมพอเวลาฆ่าได้แล้วเนี่ยก็จะมีการ drop หุ่นยนต์ลงมาแบบนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าหุ่นยนต์พวกนี้มันป่วนมากๆนะครับผม ทีนี้นะเรามาต่อกับ skill ที่ 1 ของตัว Milady นะครับผม skill ที่ 1 ของตัว Milady ก็ทำการส่งนะครับเครื่องบินรบออกไปนะเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นะครับผม นี่ ก็เครื่องบินได้ทำการโจมตีศัตรูทุกตัวที่อยู่ในพื้นที่นะครับในระยะแบบนี้
A gift from the divine comes at a great cost.
นี่อย่างนี้ แต่ว่า skill ที่ 1 ของตัว Milady เนี่ยมันสามารถกดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆพอกดอีกครั้งนะเครื่องบินมันทำการแยกร่างออกมาเป็น2ลำแล้วก็ทำการกระหน่ำยิงศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับแบบนี้เลยกดอีกครั้งหนึ่ง นี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ skill ที่ 2 ของ Milady เนี่ยจะเป็น skill ที่ทำการเรียกหุ่นยนต์ลงมานะครับผมแบบนี้ นี่หุ่นยนต์ลงมา2ตัวแล้วก็ทำการโจมตีศัตรูแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราทำการใช้ passive ฆ่าได้อีกเนี่ยตัวของ Milady ก็ทำการ drop หุ่นยนต์เพิ่มออกมาอีกเรื่อยๆนะเขาจะเป็นตัวละครที่ spam minion ได้ออกมาเยอะมากๆนะซึ่ง skill นี้สามารถซ้อนทับได้มากสุดถึง3 stack นะครับผม เพราะฉะนั้นเราสามารถเรียกหุ่นยนต์มาพร้อมกันได้ถึง6ตัวเลยนะแล้วก็
Whatever the cost.
ไอ้ minion ตัวนี้มันสามารถใช้ตีป้อมแล้วก็เป็นแทงแล้วแทงป้อมได้ด้วยนะครับแบบนี้ นี่แบบนี้ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skill ที่ 2 ของ Milady นะ ต่อมานะเป็นสกิล ultimate ของ Milady นะครับผมสกิลนี้ก็คือจะทำการเล็งเป้าหมาย1ตัวนะครับผมศัตรูนะครับผมที่ถูกสกิลนี้ก็จะโดน stun นะครับผมหลังจากนั้นนะศัตรูก็จะถูกเล็งเป้านะจากหุ่นยนต์ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีหุ่นยนต์เยอะๆนะครับผมแล้วเราใช้สกิล ulti เนี่ยเล็งไปที่ศัตรูตัวนั้นนะครับผมหุ่นยนต์ตัวนั้นก็จะทำการพุ่งไปโจมตีใส่ศัตรูที่เราล็อกเป้าหมายด้วย ulti นะหลังจากผ่านไประยะเวลาชั่วครู่หนึ่งนะก็จะทำการระเบิดสร้างความเสียหายใส่ศัตรูอีกครั้งหนึ่งซึ่งการระเบิดเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากขึ้นตามตราบใดที่ในช่วงระยะเวลาตอนที่เรากด ulti เนี่ยเราได้ทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูตัวนั้นไปมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมทำการให้เพื่อนๆดู damage นะครับที่ผมทำการใส่ Archer นะครับผมจะทำการให้เพื่อนๆดูนะว่า Archer ตอนโดน ulti แต่ว่าผมไม่ได้ทำ combo อะไรต่อตอนระเบิดมา ulti มันจะเบาแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆจำ damage เอาไว้นะครับ อ่ะ damage มันไม่ขึ้นขออภัยครับผมนำไปเปิดโครงกระพันเอาไว้นะนี่ ดูนะครับผม
Energy is infinite.
นี่แล้วมันจะระเบิดอยู่ที่300นะครับผมแต่สมมติถ้าเกิดเราทำการนะครับผม combo แบบเต็มสูบคือใช้ skill 1กับ skill 2ไปด้วยแล้วก็ ulti เนี่ยแบบนี้นะครับ ผม
Those who cling to sense.
นี่ครับมีอะไรใส่ให้หมดมีอะไรใส่หมดแล้วเดี๋ยวดูตอนมันระเบิดนะครับ นี่ระเบิดไปถึง 1,700 เลยนะครับผมแล้วก็ ulti นะทำการเสริมพลังให้กับหุ่นยนต์นะให้แบบว่าหุ่นยนต์ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ตีไวขึ้นตีแรงขึ้นด้วยนะ นี่ก็จะเป็น skill ทั้งหมดของตัว Milady นะครับผม โอเคครับผมมากันกับ trick เล็กๆน้อยๆของตัว Milady นะก็คือตัวของ Milady เนี่ยต้องเล่นควบคู่กับ skill passive ของเขากับ skill ที่ 2 ก็คือการสแปมหุ่นยนต์นะเพราะไม่งั้นตัวของ Milady จะไม่มี damage เลย ก็เ อาไปใช้งานจริงๆ
A gift from the divine comes at a
ก็คือตัวของ Milady มัน สามารถ spam minion ได้จากว่าการสังหาร minion ในพวกนี้ใช่ไหมมันทำการ drop หุ่นยนต์ลงมาเรื่อยๆนะครับมันทำให้มีหุ่นยนต์เยอะนะพอยิ่งเยอะยิ่งเยอะเนี่ยก็ทำการกด skill ultimate ใส่เป้าหมาย 1 ตัว แล้วก็ทำการ spam skill ทุกอย่างใส่ศัตรูตัวนั้น เพื่อทำความเสียหายสูงสุดในตอนที่ ulti มันจะระเบิดอีกรอบนึง ส่วนเรื่อง skill 1กับ skill 2เนี่ยเป็น skill ที่เอาไว้โซนพื้นที่นะตัวของ Milady เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าเอาแบบว่าไม่ต้องเอาเลือดเข้าไปแลกกับตัวอื่นเลย แค่เพื่อนๆนะหา position ในการยืนให้ดีๆนะ
Such a pointless facial expression.
แล้วก็ spam skill 1แบบนี้เนี่ยผมนี่สแปมไปเรื่อยๆนะครับผมแบบนี้ แล้วก็กด skill 2ด้วยก็ได้นะแล้วก็อย่างนี้สแปมไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดสังหาร minion ได้เยอะหุ่นยนต์มันก็จะเยอะขึ้นแล้วก็กดสแปมปุ๊บกด skill 1อย่างนี้ไปเรื่อยๆพอศัตรูเลือดเหลือต่ำถึงเกณฑ์นะครับผมก็ใครเดินหลุดมาก็กด ulti ครับ combo skill แบบนี้ แบบนี้ไปเลยครับผม เพื่อสร้างความเสียหายสูงสุดให้ตอนที่ skill ultimate มันระเบิดนะก็ตัวของ Milady เนี่ยเป็นตัวที่ เล่นง่ายๆเลยครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้จะเล่นตัวอะไร อยากศึกษาตัวของ HOK แล้วก็อยากเล่น mage แนะนำ Milady ครับเล่นสนุกมากๆ แล้วก็ใช้ไต่ rank ได้ดีมากๆ
Those who cling to sentiment can never touch the divine.
แต่ว่าข้อเสียของตัว Milady ก็คือถ้า เกิด เราไปเจอตัวละครที่มันเคลียร์ creep ไวๆหรือเคลียร์ minion ตัวของหุ่นยนต์ได้ไวๆเนี่ยตัวของ Milady จะรีด damage ออกมาได้ค่อนข้างช้าถ้าเกิดเจอพวกตัวละครที่แบบเป็นพวก mobility สูงๆพวกพุ่งๆอะไรเงี้ยตัวของ Milady จะเอาตัวรอดได้ยากนะเพราะเขาเป็นตัวละครขาตายถ้าเกิดเดินหลุด position นิดนึงนี่คือตายได้เลยนะครับ แล้วก็
Passion.
ตัวของ Ultimate ของ Milady เนี่ยมันสามารถที่จะกดใส่ป้อมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำการเรียกหุ่นยนต์ออกมาแบบนี้ เนี่ย นี่ครับผมมันสามารถกดได้ด้วยนะแบบนี้ เพื่อระเบิดใส่ป้อมนะ เพราะฉะนั้นตัว Milady นะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถหลอยป้อมได้ดีมากๆนะครับ
Destroyed a turret.
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สมมติถ้าเกิดเกมมันนำหรือแบบว่าเกมตามเราทำอะไรไม่ได้เราก็ไปแยกดันเลนก็ได้นะ เพราะตัวของเขาอะแยกดันก็ดี teamfight ก็ดีโซนพื้นที่ก็ดีนะครับผม ก็ตัวของ Milady เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ skill ในเรื่องของการที่แบบว่าโจมตีปั่นป่วนศัตรูนะแบบสร้างความน่ารำคาญให้กับฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้น skill ที่ผมแนะนำของตัว Milady เนี่ยก็คือ ผมจะแนะนำเป็นตัวของหน้ากากเผานะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการที่แบบว่าศัตรูโดน skill เราก็จะมี damage เผาเพิ่มเติมเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอีกนะก็สามารถละลายแทงได้แล้วก็สร้าง damage จุกจิกให้กับฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ อันนี้นะครับผม เป็นไอเทม slow นะครับผมเมื่อเวลาศัตรูโดนนะครับผมก็จะถูก slow ทำให้เคลื่อนที่ช้าลงก็ทำให้ตัวละครของเรานั้น kite ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้น แล้วก็หุ่นยนต์เราตี slow ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเดินช้าลงด้วย ต่อไปก็จะเป็นตัวของ นี่นะครับผมเจาะเกราะนะ อันนี้นะครับเอาไว้ขึ้นในช่วงท้ายๆเกมนะครับผมก็ถ้าเกิดเจอตัวแทงเยอะๆก็เอาไอเทมชิ้นนี้มาเอามาละลายแทงนะครับ หรือจะเป็นไอเทมชิ้นนี้ก็ได้นะเอามาแบบว่ารีด damage แบบ boost ขั้นสุดก็คือแบบว่าโดนโจมตีโดน damage เรื่อยๆก็ทำการเพิ่มสะสม stack ความเสียหายไปเรื่อยๆนะเราก็อาจจะออกสลับกันระหว่างตัว anti-tank กับตัวนี้นะแล้วแต่รูปเกมและทีนี้นะครับผมตัว mage นะครับตัวของ Milady เนี่ยเป็นตัวละครที่สร้าง skill AOE ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ เพราะฉะนั้นนะไอเทมนะครับที่ผมจะแนะนำเลยก็คือไอเทมตัวของตัดเลือดนะครับผมก็ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีตัวละครประเภทที่แบบว่าฟื้นฟูหรือ sustain เยอะๆแนะนำว่าให้ออกให้เพื่อนด้วยนะครับไอเทมตัดเลือดเป็นไอเทมที่ดีมากๆ หรือถ้าเกิดเราอยากได้ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการ slow เราก็ลบ slow ออกไปนะออกเป็นหน้ากากเผาตัดเลือดนะครับผมแล้วก็เอาเป็นตัวของหมวกมานะครับผมแบบนี้ แล้วก็อาจจะเป็นตัวของ anti-tank อันนี้มา1ชิ้น แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็อาจจะเป็น ตัวขึ้นแบบว่า ของกันให้เพื่อนนะก็คือได้ของกันตัวเองนะครับผมก็คือไอเทมชิ้นนี้เมื่อกดใช้งานก็ทำให้ตัวของเราเป็นอมตะนะครับผม แล้วก็ไอเทมหมวกอันนี้ก็คือเอามารีดโบนัสพลังเวทนะให้พลังเวทของเราสูงๆเพื่อทำให้ skill ของเรารุนแรงขึ้น ก็ skill ของ Milady ก็จะอำนวยต่อไอเทมพวกนี้ก็คือออกได้หลายชิ้นเลยนะสำหรับตัวของ Milady นะครับ ก็โดยรวมแล้วเป็นตัวละครที่ดีนะครับผมแล้วก็เล่นไม่ยากด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมี gameplay เล็กๆน้อยๆนะที่ผมไปเล่นมาให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของตัว Milady กันว่าตัวของ Milady นั้นโหดขนาดไหนนะครับ
You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body, so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind 'cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen, ayy.
Stay with me, play with me, lay with me, hate to see when you leave. Chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave. On your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me. Do not cross me, I keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up in my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I've been standing right here. Been over 3 years and then you just got here, man. Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years. Call it premiere, I can take a boy's name and smear, or take it up a gear and end your career and make you feel fear, or make you disappear. Cause I am right here and not going nowhere. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. And when I rap, yeah, man, I snap fast. Like your girl's back, hit a clap, clap, break it in, smack. Shotty like a quick snack. Like it when I'm all up in there. I'm finna win it like I win stacks. Every single that I'm in, man, it's been fat. These haters all get whacked when I spit max. These haters all get bit in the pit fast. You bound to get cracked, so you better move back. Y'all don't wanna play with a pro, not today. I'ma make you wish you were gone MIA. You will be my bitch, be my pawn when I play. You will be my bitch, take a palm to the face. You know I'm your biz when I'm on fucking stage. You ain't never gonna get me to be tamed. I go insane, you can't detain. It's B.O. when I came to stay. Cause girl, I came to play. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
Yeah, let's go. New year, new me, turn it up a new degree. I'm gonna make it to
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวของ Milady นะจัดได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกมากๆนะครับผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นตัวของเกม HOK หรือ Honor of King เลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมอยากให้แนะนำฮีโร่ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สามารถบอกกันได้นะไว้ผมจะทำให้เรื่อยๆนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบนะครับ สวัสดีครับผม